นายเอกวรัญญูอมรปานโฆษกกรุงเทพมหานครนะครับพร้อมด้วยคุณสุริยชัยระวิวรรณผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยบอกว่าหัวใจสำคัญเนี่ยนะครับของการปฏิบัติการนั้นยังคงเป็นการลดระดับความสูงของซากอาคารอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับต้องใช้เครื่องจักรหนักครับในการตัดเหล็ก เพื่อให้ระดับความสูงเนี่ยลดลงมาอยู่ที่ประมาณ สิบสาม เมตร ซึ่งพอลดลงเนี่ยนะครับก็จะทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้รวดเร็วมากขึ้น ขณะเดียวกันกรุงเทพมหานครนะครับได้ปรับยุทธวิธีการจัดการกับโครงสร้างเหล็กที่ยังคงกีดขวางการทำงานของเครื่องจักรหนักโดยการส่งเจ้าหน้าที่สนับสนุนการทำงานก็ใช้วิธีการตัดเหล็กด้วยแก๊สนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการเพิ่มจำนวนรถในการขนเศษปูนและเหล็กจากซากอาคาร สิบสี่ คันเนี่ยตอนนี้เพิ่มไปอีก แปด คันก็เลยทำให้ทำงานเร็วขึ้นนะครับลำเลียงออกไปได้กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เที่ยว จากเดิมเนี่ยวันละประมาณ หนึ่งร้อย เที่ยว และก็มีการขนซากเหล็กและปูนออกไปจากพื้นที่ได้รวดเร็ว ทำให้หน้างานเนี่ยนะครับทำงานได้รวดเร็วขึ้น ซึ่งจากนี้ก็ต้องเตรียมสถานที่สำหรับการทิ้งซากต่างๆที่ขนไปทิ้งด้วย มาดูทางด้านการเยียวยาและก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยบ้างครับ ตอนนี้ผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยสามารถยื่นเรื่องขอรับการช่วยเหลือได้ที่สำนักงานเขตในพื้นที่ปฏิบัติการกู้สร้างอาคารสตงถล่มนะครับซึ่งหน่วยงานภาครัฐพยายามเร่งรัดเพื่อช่วยเหลือโดยเร็วที่สุด